เงินเป็นแค่เศษกระดาษ แต่เงินทำให้ชีวิตเปลี่ยน ครับสวัสดีครับ จากที่ผมพูดไปเมื่อกี้เรื่องเงินนะครับ ซึ่ง ก็คงเป็น ทุกคนในโลกนะครับ ที่ต้องเกี่ยวข้องกับเงิน และเงินเข้ามามีบทบาทใน ชีวิตมนุษย์ในโลกเรา ทำให้เกิด ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีนะ แต่ในยุคโบราณ ดึกดำบรรพ์ เรายังไม่มีเงินใช้ในยุคของ เอ่อ ที่มนุษย์ เป็นมนุษย์ดึกดำบรรพ์อยู่ในถ้ำก็ใช้วิธีการ ล่าสัตว์แล้วก็ได้คิดทำอาวุธ ที่จะใช้ล่าสัตว์นะครับ เพื่อกินเป็นอาหารเป็นมื้อๆต่อมาก็พัฒนา มาทำการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆซึ่ง และหลังจากนั้น การที่ มนุษย์มีความต้องการเพิ่มขึ้น ก็มีการเอา สิ่งของที่ตัวเองหาได้ไปแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ซึ่ง อาจจะเป็นการเอาข้าว ไปแลกกับเกลือ อะไรต่างๆนะครับนี่เป็นยุคที่มนุษย์ไม่มีเงินใช้ และก็ไม่ต้องมากุ้มใจนะครับ ว่าจะต้องเอ่อ เอาเงินไว้ เลี้ยงชีพ หรือหาสิ่งที่ อำนวยความสะดวกหรือ ที่เกี่ยวกับ การกินดีอยู่ดีหรืออะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกว่าเงินเป็นปัจจัยสี่ อาหารที่ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนี้ก็ สมัยนี้ก็ต้องใช้เงิน ตลอดนะครับ และที่ยุคยุคนั้นที่ไม่มีเงินใช้ มันเราก็ไม่ต้องมากุ้มใจเรื่องเงินนะครับ เพราะว่า เราไม่ไม่ได้ใช้มัน ที่เราพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาเป็นยุคนี้ยุคคอมพิวเตอร์ยุค เอ ไอ ยุค ที่มา ทดแทนมันนะครับก็ เริ่มที่จะ ยิ่งใช้เงินนะครับก็ เงินจึงเป็นสิ่งที่ มนุษย์ ไขว่คว้าและแสวงหา ซึ่งผม ก็มองว่า ความเจริญที่เกิดขึ้นในยุคหลังของเรา ก็เป็นยุคของ ที่พัฒนามาจนเป็นทุนนิยมนะครับแล้วก็ อยู่นิ่งที่ทุนนิยม แต่สำหรับผม มันต้องมีอะไรที่ดีกว่านั้น คือ จากที่ผมใช้ความคิด หรือ สิ่งที่ผมเรียนรู้เพราะผมชอบอ่านหนังสือแล้วก็ศึกษาในทุกศาสตร์นะครับ ทุกศาสตร์ที่มารวมอยู่ในมันสมองแล้วก็ แล้วก็คิดขึ้นได้ว่า เราต้องคิดสูตรของเราขึ้นมา เป็นลัทธิเศรษฐกิจแนวใหม่ของ Boonchot แปด และลัทธินี้จะเป็นการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องเงิน และ ใช้ทฤษฎี infinity ที่เอาตัวเลข อะไรก็ตามมาหารด้วย ตัวเลขศูนย์หารด้วยศูนย์ จะเท่ากับ infinity ซึ่ง มนุษย์ ก็ไม่สามารถที่ยังไม่สามารถที่จะตีความทฤษฎีนี้ ได้ ออกมา แต่ผมก็ใช้มันสมอง เจาะเข้าไป และผมสามารถตีความออกมาได้ ว่าที่เราเอา จำนวนเต็ม เลขจำนวนเต็มหารด้วยศูนย์เท่ากับ infinity นั้น เราตีความออกมาได้แต่ว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของ Boonchot แปด และทฤษฎีนี้สามารถที่ใช้นำไป นำไป วิเคราะห์ หรือนำไปใช้กับทางเศรษฐกิจ ซึ่งออกมาเป็นตัวเลขและ สามารถที่จะ ปรับไปใช้ ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ของโลกนะครับ วันนี้ก็คง ได้แค่มาเกริ่นๆนะครับ ว่าในโลกนี้ เราก็สามารถคิดได้เหมือนกัน สวัสดีครับ